นาน รู้จักกันมา4 5 5 6 ปี ตอนนี้มันโคตรรวยเลยพี่
รวยเลย
อุ้ยโดนไฟเอง กล้องชมพูพี่
ปืนสติลปืนสติล
เหมือนอะไรปืน steel เนี่ย
ใช่ไม่รู้น่าจะเป็นอะไร โอ้ยนี่ มันอายวะ
ไม่ใช่ steel ใช่
มันแบกสติลนะ
เออใช่ผมเห็นเป็น steel เลยท้ายมันอะ
ใช่ เอาเลือกข้างหน้านี่วะ
ผมไม่ได้ทำลายล้างมาพี่เก็บไปเลย อยากย้อนกลับไปยุคช่วงที่ว่า โรงเรียนเดือดๆจังเลย
โรงเรียนมันแดดมากเลย
เฮ้ยพี่
อะไร
พี่อ้อนพี่อ้อน
ฮะ
ดูเลยนี่
มันมา
มาดูนี่ดิพี่ ไม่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 
Marked an enemy's death crate.
โอเค เลย
เอาเลยพี่ผมไม่ได้เล่น
พี่ไม่มีปืนถือ เอ้ยไม่มีมือถือ เพราะว่า ถือมือถือ ถือไว้ เอาลูกด้วยนะลูกฟ้าด้วย
งงเลย ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เปิดได้ฟืนชมพูจากกล่องพวกเนี้ย
ไอ้ดับสกิลแล้ว อะไรพี่เล่นเองก็ได้ปะ เอานี่ไป ขอลูกละ ขึ้นเขากลางไหม
ของแต่งให้ครบ ได้อยู่
โอ้ไม่น็อก ไม่โดน กิกกี้กิกกี้
เซตอะไรอะพี่
เซตกิกกี้ น้องมั้งอ่ะโดนหัว
ตรงไหนพี่
ตรงร้าน ตอนร้านค้า ไม่อยู่มาไม่ติด ตรง
Watch out!
ทางลงอ่ะ มาตาย
เพื่อนมาละ น่าจะน็อกตรงต้นไม้ผม
พี่โดนไปตัวนึง
ต้นไม้นี้
Marked a location.
มีตัวข้างๆเราเนี่ย
Watch out!
โดด ไอ้ตัวตรงนี้
Watch out!
ถ้าแน่จะนอน เรื่องกันเนี่ย
ดับช็อตอ่ะ เฮ้ยฝั่งนี้
มาอีก ตัวนี้ก็น่าจะล้มแล้วเนี่ย
มันหายไปไหน
คิวยังไม่ขึ้นเลยไม่รู้หายไปไหน
นี่น่าจะเป็นตัวนั้นโอ้นี่เป็นตัวนั้น ไปคิวพี่ปะ น่าจะโดนสไน
คิวพี่เฉย
พี่ <laughs> จะเอาสไนเดินไปสไน
ลาดช็อต <laughs> พี่อ่อน เขาน่าจะปรับแบบว่ามีโหมดใหม่ขึ้นมา โหมดที่ว่าจะต้องใส่เซต6ลงไปเท่านั้นนะถึงจะเล่นได้
เออ ใช่นะ
เนี่ยผมอยากให้มีอันนี้มากเลย
ถ้ามีก็เฟี้ยวเลย
อันนี้มันฟรีสไตล์150,000ซื้อของที่ก็ประกอบกันก็ถึง โคตรน่ามีแสน ดัง โอเค
ตัวนั้นกูตายไปไหนวะ นี่ไง MK ด้วย มีคนยิงอ่ะใช่ไหม
ข้างล่างมีเหรอพี่
ไม่รู้ไม่รู้
เสียงเท้าหยุดไปแล้วไม่รู้ขึ้นห้องโถงป่ะ ได้ขึ้นห้องโถงพี่ เสียงวิ่งผ่านไหม ใช่ใช่ใช่ไปนู่นแล้ว
เหมือนพี่ได้ยินตั้งนานแล้วไอ้ตัวนั้นเก็บเสียง
สองเท้าเลยอะวิ่งผ่านไป ออกตัวออกมาจากทอง เอ้ยเก็บเสียงนี้พี่ได้ยินตั้งนานแล้วใช่ปะ
ใช่
สองตัวนั้น ไปไหนวะขึ้นข้างบนปะวะนะ หมดพี่ สองตัวนี้แหละ
ไม่ไอ้ดำยิงไม่โดนไง
เฮ้ยมีอีก อีกพี่
ตรงไหน
เสียงมาจากฝั่งนี้
Watch out!
กูปิดรูนี้ก่อนละ
เออใช่ใช่ แค่ตัวเดียวนะ
ตัวจากทอง
เออตัวเนี้ยตัวยักษ์ทอง ไปเคลียร์ตัวนั้นไหม น่าจะตัวเดียว
เคลียร์พี่ ใช่
เฮ้ยนี่ ข้างใช่ไหม
ถอยไปแล้วพี่ ถอยมานี่ละ
นิดเดียว ทำมาทำมา ทำมากันทำมากัน
อยู่หน้าผมละ
เอาไหม
น็อกพี่ ยังน็อกอยู่อีกอะ
นี่มันอยู่ตรงนี้
Watch out!
คนละตัวเหรอ
ไม่มันมีสองตัวมั้ง เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันยิงฝั่ง
อยู่ฝั่งไหนนะ
Watch out!
ฝั่งขวา
น่าอยู่ประตูนู้นแหละ
ใช่
บอทเกิด
โอบอททางนั้นเลย
มารีบเคลียร์ของก่อนนะ
มันเดินลงมันยังไงบอทไม่เห็นวะ มันเดินเงียบมากเลยนะพี่บอทไม่เห็น
บอทเพิ่งเกิดมั้ง บอทเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลย เลขตัวหนึ่งหาย
อ๋อ
เฮ้ยแดง
เฮ้ย คุ้มเกินแล้วแหละพี่แบบเนี้ย ดวงพี่จะสู้ผมเหรอ
สีสดหมดละ
โอ้ my god ดวงพี่แข็งเกิน
อ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เกินไปครับ บางทีก็เกินไป นี่มันคะแนนลูกบวชเลย
อืม ไปดีกว่า
เอาพี่ บวกหกไม่เอาผมไปบวกสี่ไม่เอาผมขอ
อะไรนะ
บวกสี่ไม่เอาผมขอ
เพื่อมามีมองสีอะไร
ไปขาย
มีกว่าห้าอีกตัวหนึง
I got supplies.
เก็บได้ปะ
อะไรพี่
กว่าห้า
ก็ห้าพี่ไม่ใช่เหรอ
เออเก็บได้ปะล่ะ เอาไว้ไปขาย
น่าจะ เก็บได้ ก็ห้าเอาไว้ใส่เล่นพี่
อืม เฮ้ย คุ้มเกิน